อันนี้มาดูเขาเรียกตู้อะไรนะครับ
กำลังอ่านข้อมูลบัตรประชาชนกรุณา
เป็นตู้ kiosk ครับ
KIOSK
รอสัก
ใช่ครับ
มันเป็นแบบไหน
ครู่ค่ะ เลือกบริการที่คุณต้องการค่ะ
เป็น เป็นกดคิวทำฟันครับ
อันนี้หมอนัดกดตรงไหนครับ
อันนี้คนไข้นัดจะมีให้เลือกคนไข้นัดขูดหินปูนอุดฟัน ถอนฟัน แล้วก็พวกอื่นๆนี่พวกทำฟันปลอม
อ๋อ
อะไรแบบนี้ครับ
อันนี้หมอนัดหมดกดอันนี้เนาะ
อันนี้ใช่ครับ
กดปั๊บ
กรอกเบอร์โทรศัพท์ของคุณค่ะ
อันนี้จะมีเบอร์โทรเดี๋ยว อันเบอร์โทรที่เคยลงทะเบียน
ใช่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 
ถ้าใช่ก็กดยืนยันครับ
ยืนยัน
โอ้ครับ
ออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้รวดเร็วทันใจ
อันนี้เป็นไง
ใช่ไหม
ครับ อันนี้เป็นบัตรคิวนะ
อันนี้
ไม่ใช่คนไข้นัดจะเป็น เป็นคิวบอกที่คิวที่สามสี่
อ๋อ
อ๋อนี่เป็นคนคนไข้
อันนี้อยู่ก็อยู่กันไหนครับอันนี้
อันนี้อยู่ห้องฟันโรงพยาบาลโนนสูงครับ
ครับวันนี้วันที่
วันนี้วันที่เก้ากันยา
เก้ากันยายนหกแปดใช่ใช่ถึง
ครับ
อาทิตย์สองอาทิตย์
ใช้ เมื่อวันอังคารที่แล้วที่ผ่านมา
เห็นพอพอหมอนพงศ์มาเปิดเนาะ
ใช่ครับ ตู้
ท่าน
ซื้อมา
ทั้งหมดมีตึกตู้ สอง
น่าจะมีกายภาพเพิ่มอีกหนึ่ง
อ๋อเป็นเป็นสามตู้
ใช่ครับ
โอ้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะมาเองขอบคุณครับบ้านโนนสูงด้วยครับสวัสดีครับผมครับ
ใช่ครับ ครับ